大家好，我是พี่ไม้วันนี้เราจะมาดูกัน今天我们要来看二跟两的区别ความหมายเดียวกันคือสองเหมือนกัน แต่แตกต่างกันยังไง เรามาดูกันนะครับ二ก็คือ叙述คือเป็นตัวเลข หมายเลขนะครับ两เนี่ยก็คือเอาไว้ใช้กับ数词ก็คือเป็นจำนวนปริมาณ เรามาดูตัวอย่างนะครับ二本书两本书二个人两个人ก็คือหนังสือสองเล่มคนสองคน แต่เราต้องใช้เป็น两本书กับ两个人เขาไม่พูดกันนะครับ二本书กับ二个人ไม่มีนะครับ ตัวเลข一二三四五แต่เราไม่พูดว่า一两三四五นะครับเป็นถัดไป我有两张票我有两张票ก็คือฉันมีตั๋วหนังสองใบฉันมีตั๋วสองใบ我的座位号码是二十二号我的座位号码是二十二号หมายเลขที่นั่งของฉันคือหมายเลขยี่สิบสองโอเคเรามาดูต่อไปนะครับ这个表五百二十块นาฬิกาใบนี้ห้าร้อยยี่สิบหยวน这个表五百二十块二十块ใช้二นะครับหรือว่า二楼二楼ก็คือชั้นสอง二叔二叔二叔ก็คืออาคนที่สอง二叔ตรงเนี้ยก็คือต้องใช้เป็นเออใช้เหลี่ยงไม่ได้เรามาดูเหลี่ยงนะครับ现在两点了ก็คือตอนนี้บ่ายสองแล้ว现在两点了ก็ต้องใช้เหลี่ยงใช้เออไม่ได้หรือว่าจำนวนเงินเหลียงไปสองร้อยเหลียงไปเหลียงเชียนเหลียงเชียนก็ต้องใช้เป็นเหลียงใช้เป็นเออไปเออเชียนไม่ได้นะครับเขาไม่ใช้กันโอเคเรามาดูตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวเนี้ยเป็นตัวที่พิเศษสุดๆละคนจีนอ่ะเขาเวลาคุยกับเพื่อนเขาก็จะพูดบอกว่าหนีก็二百五ก็คือเออไปอูคือสองร้อยห้าสิบแต่สองร้อยห้าสิบเนี่ยมีข้องหมายพิเศษก็คือเอซเบอร์มันเป็นคำที่ทะลึ่งคำที่แบบลิงทาเพื่อนอ่ะก็ไม่ถึงไม่เชิงจะลิงทามันก็ว่า ล้อเล่นน่ะประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าเราไปเที่ยวจีนหรือว่าเรามีเพื่อนคนจีนหรือเขาเรียกเราอ้าไปอู่แล้วโต๊ะข้างๆหัวเราเราไม่ต้องตกใจนะครับก็คือเขา ทะลึ่ง เขาก็เรียกเราแบบไอซูเบอร์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ใช่เป็นคำด่านะครับ โอเค ขอให้ทุกคนจำไว้นะครับวิธีใช้ 二กับ两ต่างกันยังไงนะครับ โอเค วันนี้พอแค่นี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ